ธุรกิจชาวจีนถูกทำร้ายเสียชีวิต พบศพที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดตรังนะคะ เป็นคดีอุกอาจเพราะว่าผู้เสียชีวิตนั้นมีบาดแผลถูกแทงมากกว่า ยี่สิบ จุดค่ะ เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุและตรวจสอบสภาพศพของนายซีรุยลี สัญชาติจีนค่ะ อายุประมาณ สี่สิบ ปีนะคะ ศพถูกพบในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองตรังสภาพศพเสียชีวิตในลักษณะนอนคว่ำอยู่ในห้องน้ำ คาดว่าถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมตามร่างกาย พบบาดแผลเกือบ ยี่สิบ แผลค่ะ คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สิบสอง ชั่วโมง เบื้องต้นทราบชื่อผู้เสียชีวิต ผู้เสียชีวิตเป็นเจ้าของโรงงานแปรรูปไม้ยางพาราหลายแห่งในพื้นที่ภาคใต้ ทั้งในอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีภรรยาเป็นชาวกระบี่ ส่วนที่จังหวัดตรังก็มีโรงงานอยู่ในอำเภอย่านตาขาวนะคะ สอบสวนพบว่าผู้เสียชีวิตใช้รถยนต์ส่วนบุคคลเข้ามาเปิดห้องพักช่วงเย็นวันที่ สิบห้า พฤษภาคม แล้วก็ซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปในห้องพัก แต่ว่ารถยนต์ติดฟิล์มทึบไม่มีใครมองเห็นว่ามีคนอื่นอยู่ในรถยนต์ด้วยหรือไม่ คาดว่าผู้ก่อเหตุอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคน หลังก่อเหตุก็ขโมยรถของผู้เสียชีวิตหลบหนีไปค่ะ